ก็สวัสดีครับผมน้าบอยลูกอีสานบ้านๆ Channel ครับคลิปนี้นะครับ ก็พาทุกท่านนะครับ มาแนะนำนะครับ วิธี นะครับแก้ฟู่นะครับ ตีติดกิ่งไม้นะครับ สภาพนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีแก้นะครับ อันดับแรกนะครับ อย่าเพิ่งดึงนะครับอย่าเพิ่งดึงสายนี้นะครับถ้าดึงมันจะแน่นทันทีเลยนะครับ เขาจะใส่วิธีค่อยๆค่อยๆดึงนะครับค่อยๆแก้ออก แต่ว่าตัวนี้ก็จะใส่เวลานิดนึงนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ อันนี้ตีติดกิ่งไม้นะครับก็สภาพจะเป็นแบบนี้นะครับ ฟูถือว่าฟูเยอะนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีแก้นะครับ ผมก็จะค่อยๆนะครับ ใส่มือนะครับ ค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าดึงแห้งนะครับอย่าดึงเส้นนี้อย่าดึงแห้งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับ อันนี้ที่เป็นนี่ผมตีติดกิ่งไม้นะครับ ก็เลยเอา วิธีที่ผมใส่นะครับมา แนะนำเบิ่งนะครับก็ นาน่าอาจจะเอาไปใส่ได้นะครับ ว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับนานาก็ได้นะครับ ใส่มือนะครับบ่ต้องดึงแห้งนะครับค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าดึงแห้งมันจะไล่บ่ออกเลยนะครับ ใส่มือเปล่าก็ได้นะครับหรือว่า ถนัดเพชรถนัดก็เอา ไม้จิ้มฟันนะครับไม้จิ้มเขียวนี่แหละครับ ค่อยๆจิ้มออกนะครับแต่ว่าผมจะใส่ถนัดมือเปล่าเนาะผมก็จะใส่มือเปล่านี่แหละ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ค่อยๆดึงนะครับ ไล่ภาษาอีสาน <laughs> ภาษาอีสานวันละคำ ค่อยดึงนะครับค่อยๆดึงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ แกะไปเรื่อยๆ อย่าดึงแห้งนะครับถ้าดึงแห้งมันจะติดทันทีเลยนะครับจะพันกัน จะเนียนทันทีนะครับ ถ้าเนียนแล้วก็เกลี่ยยากเลยนะครับเกลี่ยบ่ออกนะครับ ย่ำเลยนะครับอย่าดึงแห้งนะครับย่ำ ถ้าดึงแห้งเรียบร้อยเลยนะครับ ถ้าดึงแห้งนี่แน่นถ้าแน่นปุ๊บนี่ แก้บ่ออกเลยนะครับ ค่อยๆดึงนะครับค่อยๆใจเย็นๆนะครับอย่าใจห่อนนะครับ ถ้าใจห่อนก็เรียบร้อยเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผมแก้ฟูเรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับน้าๆนะครับก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใส่เบิ่งนะครับ ก็พยายามจะดึงแห้งนะครับ เวลามันติด เวลาฟูปุ๊บนี่ อย่าเฝ้าดึงสายนะครับ น้าๆบางคนเนี่ยมือใหม่ก็อาจจะ ดึงเลยนะครับถ้าดึงปุ๊บนี่ ตัวนี้ สาย PE ในรอกนี่ครับมันจะแน่นทันทีเลยนะครับเหมือนมัดเลยนะครับเหมือนผูกไว้ ก็พยายามจะดึงนะครับพยายามแก้ตรงนี้นะครับค่อยๆแก้ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมตี ติด นะครับกิ่งไม้นะครับ ก็เลยฟูนะครับเป็น ก็เลยเอาวิธีแก้นะครับของผมนี่นะครับมาให้ ทุกท่านได้เบิ่งนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทุกท่านนะครับ ที่ชอบตกปลานะครับ ก็ลองไปปรับปรุงใส่เบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะลาทุกท่านไปก่อนครับ พอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แก้ฟูนะครับ ลองไปใส่เบิ่งนะครับวิธีนี้ ใส่ได้ผลนะครับสำหรับผมนะครับ คลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ